สวัสดีครับ วันนี้วันที่ 30 กันยายน 2567 นะครับ ช่องน้องพิงน้องเพลง Channel กับมีแนวทางมาฝากทุกท่านเช่นเคยนะครับ ก่อนอื่นก็อย่าลืมกดแชร์กด Subscribe กดติดตามให้ในเด้อครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการหาแนวทางดีๆมาฝากทุกท่านเช่นเคยนะครับ ช่องน้องพิงน้องเพลง Channel ก็เป็นช่องหาแนวทางนะครับ เป็นเพียงแนวทางในการซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับ ไม่สนับสนุนการเล่นการพนันใด ๆ ทั้งสิ้นนะครับ <coughs> ผู้ใดมีคอมเมนต์ดีๆก็อย่าลืมคอมเมนต์มาบอกในเด้อครับ ว่าได้ตัวใดหรือว่าเป็นจังใดนะครับ เรามาเบิ่งกันเลยครับ ของอันแรกนะครับ เป็นเลขเด่นบนนะครับ เลขเด่นบนอันนี้3สำนักนะครับ ตรงกันนะครับ มี 10 15 17 18 19 85 88 00 05 นะครับ นี่ครับเลขเด่นบน เอาแคปหน้าจอครับไปกันต่อครับ เลขอาจารย์ชายนะครับ เลขอาจารย์ชายเพิ่นให้วิ่งบนล่างนะครับ0กับ5 3ตัวบนให้858 857 870 880นะครับ เน้นที่857กับ870นะครับ2ตัวบนล่างเพิ่นให้57 58 70 80เน้นไปที่57กับ70นะครับ แคปหน้าจอครับ อาจารย์ชายก็เขาดีครับ วันนี้เพิ่นเน้นไปที่0นะครับไปกันต่อครับ เลขของเลขโค้งสุดท้ายของอาจารย์8นะครับ เลขโค้งสุดท้ายของอาจารย์8ให้3ตัวบน490 493ประกยันมาที่490กับ493นะครับ2ตัวบนประกเหลือ90 93 2ตัวล่างก็เหลือ41 81 40นะครับ แคปหน้าจอครับ เลขอาจารย์8นะครับ กันเน้นแค่นี้นะครับโค้งสุดท้ายของเพิ่น ต่อไปครับ เลขสายด่วนบนนะครับเลขสายด่วนบน วิ่ง0ตัวเดียวนะครับ เลขสายด่วนบนวิ่ง0ตัวเดียว แสดงว่า0มาแท้ๆครับ ผู้ใดมีตัวอื่นใส่ก็อย่าลืมส่งมาให้แน่เด้อครับ มี0แน่ๆตัวเดียวนะครับ ไปกันต่อครับ <coughs> เลขอาจารย์กลางดงนะครับ <coughs> เลขอาจารย์กลางดงกับให้995กับ60นะครับ995กับ60อย่าลืมไปตัดเด้อครับ ตัด95 99แค่นี้แหละครับแล้วก็60แคปหน้าจอนะครับ อย่าลืมนะครับบนล่าง ต่อไปครับ เลขอาจารย์หวังดีนะครับ เลขอาจารย์หวังดีบนวิ่ง8 3ตัวบนให้185 183 182 2ตัวบนให้85 83 82วิ่งล่าง6นะครับ2ตัวล่างให้61 63 64แคปหน้าจอครับ กดแชร์กด Subscribe แน่นะครับกดติดตามให้แน่นะครับ ต่อมานะครับเลขล็อกตารางนะครับงวดที่แล้วก็เข่า37นะครับ62กับเข่า ให้9 1 4 2 8ผลวงกลมที่1กับ4นะครับ มาแล้วครับ1กับ4แคปหน้าจอครับ นี่มาเทียบเบิ่งนะครับเลขล็อกตาราง เลขล็อกตารางกับเลขตารางของอาจารย์ ท่านอื่นนะครับ เลขล็อกตาราง มี9 1 4 2 8เลขตารางอันนี้9 0 1 3 5 4ก็มี9ที่ตรงกันนะครับ9 4 1 9 4 1แค่นั้นนะครับ คำจับ <coughs> จัด9 4 1กับมี9 4 1กับมี91 94 91 94 41เท่านี้นะครับ เขียนเอาเด้อครับเด้อ มี94 91 14แค่นี้ครับ มาของอาจารย์นี่ ของอาจารย์นี่ก็ มี9 9ตัวเดียวครับ นี่เลขล็อกประจำวันอังคารนะครับ เลขล็อกประจำวันอังคารกับ เลขล็อกประจำวันอังคารก็สิมี4มี1นะครับ มี4มี1มี8 4 1 8มี4 1 8แค่นั้นนะครับ ก็สิบ่พ้น41บ่ครับ <laughs> มาต่อกันเลยครับ <coughs> เลขอาจารย์ยอดเขาแดงนะครับเลขอาจารย์ยอดเขาแดงเป็นให้3ตัว308 309 91ครับแคปหน้าจอครับ เขามา 2-3 งวดแล้วนะครับ บางทีพวกเขาติดต่อกัน8-9 งวดก็มีนะครับ ไปกันต่อครับ เลขอาจารย์ยอดนะครับเลขอาจารย์ยอดให้3ตัวบน582 852 888 2ตัวบนล่างให้85 52 39 83 88นะครับแคปหน้าจอครับ ช่องน้องพิงน้องเพลง Channel ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่ให้การติดตามสนับสนุน อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ในนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการ หาแนวทางดีๆ มาฝากทุกท่านเช่นเคยนะครับ นี่ครับเลขตารางนะครับ เห็นเบิดบ่เนาะครับ ผู้ใดอยากได้เลขตาราง มีเลขล็อกตารางเลขประจำวันอังคารนะครับ แล้วก็เลขของอาจารย์นี่ สามเจ้านี่ เข่าเกือบทุกงวดนะครับ สุดท้ายนี้ก็ขอให้ทุกท่านมีความสุขความเจริญ คิดหวังสิ่งใดขอให้สมปรารถนานะครับ สวัสดีครับ